ลูกหลานญาติพี่น้องเพิ่นฮักห่วงสุดหัวใจ เจ้าจากไปบ่มีวัน สิเต้าคืนนอกฝืนกัน และความสำคัญ เคยฟังแน่น
บ่เห็นหยังเลย
บัดนี้ไปคนละแดนแสนสิเอินก็ได้เปล่า ไปบ่กลับหลับบ่ตื่นฟื้นบ่มีหนีบ่พ้นไผทนได้แม่นบ่ มี ละปุถุชนคนในโลกนี้แม่นดีชั่วเสมอเหมือน ไผสิหลบหนีความตายแม่นบ่มีนอทางพ้น และจังว่าเกิดเป็นคน ให้พากันทำสร้างคุณความดีเอาไว้ แน่ บัดยมตายพ่อเอ้ยแม่ พ่อได้เป็นหอกเขากับเมื่อบ้านดอกเก่าหลัง เช่นคุณพ่อน้อยประสมพงษ์คุณก็ได้เฮ็ดสร้างบำเพ็ญก่อคุณความดี แทนคุณบุพการี ลูกหลานได้ย่อยอง ละผมผู้ลำสิขอ เอิ้นส่งดวงวิญญาณ ที่ลอยลองด้วยความ ห่วง ละห่วงทั้งหลายทั้งปวง ห่วงน้ำลูกและเต้า ห่วงน้ำ